สวัสดีครับ วันนี้เรามา เจอกันอีกครั้งครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่23แล้วใช่ไหมฮะมิถุนายนนะครับ ก็ คราวที่แล้วผม มีแบ่งปันเพื่อนๆไปเรื่องของ warm up 2 warm up จากอาจารย์ผมอีกท่านนะชื่อ Pat Petrillo นะครับเขาเป็นมือกลองเคยตีกับ Gloria Gaynor นะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะมีอัลบั้มล่าสุดเพิ่งออกมา เล่นแบบ big band เอาเพลงของThe Beatles มาทำแล้วก็มีfeaturing ของ Oz Noy ก็เขาก็มาเล่นด้วยนะครับ ก็ลองติดตามชม ติดตามตามฟังได้นะครับ ชื่อ The Power Station อะไรเงี้ยก็ได้รับ ความตอบรับเป็นอย่างดีนะ แล้วก็เขาเพิ่งลง Modern Drummer เมื่อปีที่ผ่านมาน่าจะปัดสักเดือน 2 เดือนกุมภา February นะครับ แล้วก็ลงแบบ หน้าปกเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็โอเคก็เล่าถึงอาจารย์ผมให้ฟัง คราวนี้ลองวันนี้ลองมากลับมาทบทวนในสักครั้งหนึ่งครับ 553 ผมชอบแบบฝึกหัดนี้มากครับผม เดี๋ยวจะลองดูครับ โอเค อันนี้น่าจะเห็นจากกล้องนี้ เรามาลองเล่น metronome นะครับ เล่นกับ metronome เริ่มที่100แล้วกันครับ
One, two, three, four.
โอเค 553 นะครับ อันบนไปซ้อมไปเองนะครับ one two three four ซ้าย เอาใหม่ทีเอาใหม่ทีเอาใหม่ที ผมนับ one two three เริ่มขวา ขวา ซ้าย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 กระเบสสองชั้นสองห้อง หนึ่งสองสามสี่ป้า one ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย one two three four one two three four one โอเค110ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา one two three four one two three four one โอเค ติ้งต่างว่าเราได้กันแล้วสอบรู้เราซ้อมกันมาแบบเชี่ยวชาญแล้ว ขึ้นไปอีก120 one two
Three, four.
โอเคผมปิดเสียงนิดนึงครับเพิ่มมีเมลเข้าแล้วมัน กวนเข้ามาโอเค คือ ผมแนะนำว่าทุกคน ที่ดูคลิปนะครับ อย่าดูอย่างเดียวดูแล้วผ่านไปอย่างเดียวอย่าดู ก็คือไปหยิบไม้มาแล้วก็ถ้าหมายถึงว่าแบบอยู่บ้านหรือ เมื่อมีเวลาว่างแล้วครับก็ลองไปหยิบไม้แล้วไปซ้อมมันด้วยกันไม่งั้นดูผ่านไปมันก็จะแบบ มันจะไม่มีประโยชน์ใดๆเกิดขึ้นเลยครับ คนที่ได้ประโยชน์คนแรกเลยอ่ะคือผมนะผมเป็นคนทำคลิปผมก็ออกมาแบ่งปันผมมาได้ประโยชน์แต่ว่าอยากให้คลิปนี้มันมีประโยชน์ กับพี่ๆน้องๆมือกลองด้วยครับเอาไว้ warm up บางคนก็ warm แต่แบบเขบ็ตสองชั้นทั้งปีทั้งชาติก็ warm อยู่แค่นี้ ซ้ายขวานำก็ขวานำอยู่อย่างนั้นนะ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าอยากให้มันมีไปมีกลับไง มีกลางวันกลางคืนมีไปมีกลับอ่ะ มีขวา มีซ้ายมันจะได้ balance กันทั้งสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าที่แบบก็คือ paradiddle ก็ตี ขวาตลอด ขวานำตลอดไม่เคยซ้อมซ้ายนำเลยอะไรเงี้ยแต่นี้มันจะแบบนี้มันค่อนข้างจะแบบมีไปมีกลับค่อนข้างจะ balance ทั้งสองฝั่ง โอเคจับไม้แล้วก็หยิบ แป้นยางนะครับหรือ Practice Pad มาซ้อมไปกับผมด้วยกันอันนี้120ครับ
One, two, three, four.
ตัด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 โอเคแบ่ง subdivision ในใจเรียบร้อย พร้อมแล้ว one two ready ไป one two three four one 130ไปเลย one two three four เดี๋ยวผมจะลองเล่นถึง150แล้วกันครับ140แล้วครับเล่น140โอเคให้มัน count in เข้าจะได้ รู้กันไปพร้อมกัน one one two three อ้าว จริงๆคือควรจะ speed up ขึ้นทีละสัก 5 คลิกหลังดีผม รวบรัดไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ จริงๆควรขึ้น 110 115 120 125 ขึ้นทีละ 5 จะดีกว่า อันนี้ผมรวบรัดไปเลย 150 ครับ
One, two,
สำหรับ
four.
ค่ำคืนนี้ one two ready one two three four one two three one ขวาซ้ายขวาซ้าย one two three four แถมให้สักหนึ่งอันแล้วก็เป็น 160แล้วกันครับ 160 จริงเราควรจะใน เราควรจะ reach ถึง200 ไปเลยก็ได้ครับ แต่นี้สักอันหนึ่ง
One, two, three, four.
one two three four one two ready and ก็ลองไปซ้อมกันดูครับ หยิบไม้แล้วก็ตีไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ติดพูดติดขัด ก็สุดสัปดาห์ก่อนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ผ่านวันเกิดผมมาพอดีนะครับเกินหลักสี่มันนิดนึงแล้วก็ไปเที่ยวหัวหิน เที่ยวทะเลแล้วก็เพิ่งกลับมาจากช่วง วันอังคารอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพิ่งมาตั้งกล้องทำคลิปแบ่งปันกันอีกทีนะครับ ก็ขอให้ทุก พี่ๆน้องๆนอนหลับฝันดีครับแล้วก็เล่นตีมีความสุขครับแล้วเดี๋ยวเรามา warm up กันด้วยกันอีกนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับผม